สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เอ็ม จี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ บำรุงตับปรับสมดุล สนใจโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หก เก้า ห้า หก ห้า แปด ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง ศูนย์
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกเห็นอยู่ข้างหน้าคุณผู้ชมนะอยากให้ทุกคนต้องทานเลยนะฮะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพเลยนะฮะหลายคนบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสุขภาพยี่ห้ออะไรพี่เต๋า
อะไรคะแม่
บี เอ็ม จี คุณผู้ชมนะเสริมสร้างสุขภาพบำรุงตับนะฮะคนเราเขาบอกไขมันพอกตับถ้าพอกนานๆเนี่ยโอกาสเป็นมะเร็งสูงนะฮะ
โอ้โห ค่ะ โอ้น่ากลัว ใช่
บำรุงตับปรับสมดุลนะฮะเป็นนวัตกรรมในการฟื้นฟูเซลล์นะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องเบาหวานความดันด้วยนะต่อต้านอนุมูลอิสระชะลอวัยลดอาการปวดเข่าปวดข้อนะฮะภายในร่างกายของเราด้วยนะสารสกัดมาจากธรรมชาติเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นถั่งเช่าเห็ดหลินจือโสมเกาหลีเบต้าคูแคนกระชายดำบำรุงสุขภาพของคุณนะคุณผู้ชมนะใครที่มีปัญหาปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะฮะอยากจะบำรุงตับบำรุงไตนะบำรุงร่างกายคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายซื้อเป็นของฝันของฝากก็ได้ด้วยจำชื่อให้แม่น
อืม
บี เอ็ม จี วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้ค่ะถ้าคุณรับไปเลยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจาก บี เอ็ม จี หนึ่งกระปุกเนี่ยในหนึ่งกระปุกจะมีหกสิบแคปซูลนะคะแถมฟรีให้เลยอีกหนึ่งกระปุกทันทีในราคาพิเศษเพียงแค่ สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นแต่ยังไม่หมดค่ะยังแถมให้อีกกับกาแฟ บี เอ็ม จี นะคะตัวนี้เนี่ยในหนึ่งกล่องเขาจะมีสิบซองแถมให้เลยฟรีๆค่ะเพราะฉะนั้นสนใจรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หก เก้า ห้า หก ห้า แปด หรืออีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ค่ะ
อ่าคุณผู้ชมนะฮะมากันที่ข่าวบันเทิงกันต่อเลยแล้วกันนะฮะพี่กนกแห่งเนชั่นทีวีนะฮะ
ค่ะ
จวกดาราก็ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งดาราพระเอกนักร้องนะฮะโจมตีเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะลั่นจะให้ชุมนุมทุกวันเลยหรือ
อ่าสำหรับพี่กนกเองมันก็คงไม่มีใครไม่รู้จักอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นผู้สื่อข่าวชื่อดังในช่องเนชั่นทีวีเลยนะคะมีการโพสต์ถึงกรณีของดาราแล้วก็นักร้องที่ออกมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นไม่ด้วยไม่เห็นด้วยนะคะกับการใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมกลุ่มคณะราษฎรเมื่อ สิบหก ตุลาคมก็บอกว่าการเป็นดารานักร้องไม่ได้ทำให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเหตุการณ์ได้อย่างครบถ้วนตามเหตุผล
พี่กนกใช้คำคอวยเลย
อ่าใช่ค่ะแม่พี่กนกพูดแบบนี้เลยนะคะนอกจากนี้ยังบอกอีกว่าคิดแต่ใช้ข้อความสั้นๆตัดช่วงเหตุการณ์มาโจมตีเจ้าหน้าที่ไม่พูดถึงการด่าทอสถาบันไม่พูดถึงการคุกคามขบวนเสด็จซึ่งเป็นเหตุสำคัญทำให้ต้องประกาศใช้พรกฉุกเฉิน
อ่า
พอมีการชุมนุมกลางสี่แยกสำคัญในเมือง แล้วก็มีการพาดพิงก้าวล่วงสถาบันเช่นเคย ผู้ประกอบการห้างร้านต้องปิดกิจการ ทั้งเศรษฐกิจก็ยังไม่ฟื้น ส่งผลกระทบถึงร้านค้าต่างๆ เจ้าหน้าที่ขอให้หยุดชุมนุม เมื่อไม่ทำต้องใช้การผลักดันและก็ฉีดน้ำ ไม่มีกระสุนยาง ไม่มีแก๊สน้ำตา ไม่มีการทุบตี ดารานักร้องเหล่านี้กลับเห็นเป็นการใช้ความรุนแรง ใจคอจะให้ชุมนุมกลางสี่แยกใจกลางเมืองทุกวันเลยหรือ การเข้าประชิดขบวนเสด็จแล้วก็หยาบคายต่อพระมหากษัตริย์ไม่ใช่การคุกคามหรือครับ หากใช้ปัญญาอย่างเต็มที่แล้วก็ใช้ความเป็นธรรมกับสถาบันก่อนจะโพสต์ด้วย
อืมนะฮะ
แต่หนูได้ข่าวว่ามีแบบว่า อ่ารถลูกชิ้นอะไรเงี้ยโหไปขายแบบว่าดีมากเลย
อ๋อเขาบอกขายสองชั่วโมงหมดเลย
หมดเลย ขายดีมาก
ช่องอมรินทร์ไปสัมภาษณ์คนขายปลาหมึกย่าง
อ๋อเป็นไงแม่
ปกติในบ่ายสามก็จะเสร็จกันเนี่ยประมาณเที่ยงคืน
อ๋อแต่ว่าวันนั้น
สองชั่วโมงหมดเลยขายดี
โอ้โห
ขายดี มากันอีกนะ
<laughs> บางทีเห็นจับจองพื้นที่ก่อนใครเลยนะแม่ มาเร็วมาก
คือเราก็เข้าใจพี่โหนกพูดนะเพราะว่าเราก็เข้าเห็นใจพี่โหนกเพราะพี่โหนกเป็นคนทำข่าวนะฮะก็อยู่เนชั่นนะฮะก็
อ๋อ ค่ะ
อืม ไม่เขาพูดก็มีส่วนถูก่
<laughs> ใช ใช่
เขาพูดก็มีส่วนถูกอืมไม่ใช่ว่าผิดไปเลยเขาก็มีส่วนถูก
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะมากันต่อเลยนะคุณผู้ชมคนนี้หัวใจรักในหลวงนะฮะโออนุชิตนะโพสต์ข้อความสุดซึ้งนะฮะเขาบอกกลั่นออกมาจากหัวใจเลยนะผมรักพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ครับอืม
อ่าสำหรับอีกหนึ่งดาราที่ออกมาเคลื่อนไหวนะคะ ก็คือคุณโออนุชิตนั่นเองค่ะ ออกมาโพสต์ข้อความเคลื่อนไหวผ่าน อินสตาแกรม ส่วนตัวเลยนะคะ มีการเขียนข้อความระบุบอกว่าผมรักพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์อย่างหมดหัวใจ ฉันรักพระเจ้าแผ่นดิน แฮชแท็ก รูปที่มีทุกบ้านค่ะ
อ้าวนะฮะทุกคนรักหมดค่ะไม่มีคนไทยคนไหนไม่รักนะฮะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกคนรักหมดนะฮะทุกพี่เต๋าก็รักสจีก็รัก
อ๋อรักค่ะ ทุกคนรักค่ะ
มาสคาร่าก็รักทุกคนก็รักนะฮะเราเกิดมาเราก็เห็นท่านมาตลอดไม่ว่าจะเป็นพระองค์ใดก็แล้วแต่นะฮะเราก็ต้องรักแบบสุดหัวใจด้วยนะฮะแต่ว่ามาที่น้องคนนี้เลยแล้วกันนะฮะต้องมาโออนุชิตเสร็จก็ต้องตบด้วยโฟกัสนะ
โฟกัสค่ะ
โฟกัสขู่ฟ้องนะพวกด่าหยาบนะฮะเขาบอกว่า ไปเขาเขาออกมาเขาเรียกว่าให้กำลังใจม็อบใช่ไหมน้องๆนักศึก่ษา
ใช อืม
แล้วก็มีทัวร์ไปลงไปด่าเขาเออ
ไปด่า ตอนนี้เนี่ยระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าอยากช่วยน้องโฟกัสเนี่ยไปผ่อนบ้านก็ด่ากันเยอะๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเธอคนนี้ออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนมากเลยค่ะ ทำให้นะคะมีคนเข้ามาชื่นชมบอกว่าเธอเนี่ยโอ้โหมีจุดยืนที่ชัดเจน ซึ่งโฟกัสก็มีการเขียนข้อความนะคะเอาไว้นะคะ ใน ในโลกออนไลน์เธอก็บอกว่าใครไม่พอใจเชิญ unfollow ได้เลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยขอเลือกข้างประชาธิปไตยค่ะ ถ้าใจกว้างพอก็พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วก็เนี่ยนะคะมีคนแบบว่าชื่นชอบเยอะมากจนแชร์ข้อความกันไปเยอะเลย แล้วก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าเธอเนี่ยตัดสินใจที่กล้าออกมาแสดงจุดยืนของเธอ ล่าสุดนะคะโฟกัสก็โพสต์ผ่าน Facebook อีกค่ะ มีข้อความบอกว่า ถ้าคิดการเห็นต่างของน้องเป็นเรื่องผิดแล้วจะด่าหยาบๆแบบไม่มีความรู้ ไม่ต้องด่าให้เสียแรงหรอกค่ะ บางคนก็แช่งว่าขอให้ไม่มีงาน บางคนก็ไล่ให้ไปอยู่ประเทศอื่น แต่หนูรักประเทศไทยนะ บางคนไม่ต้องไล่เขายังไปอยู่ประเทศอื่นเลยค่ะ งงจุงเลย แต่ถ้าฟ้องกลับเนี่ยเตรียมเงินไว้ด้วยนะคะ จะฟ้องเอาเงินมาผ่อนบ้านค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนค่าผ่อนบ้านนะคะ
เออฟ้องได้นะคะถ้าไปมีคำหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา มีคำไหนที่เป็นหมิ่นประมาทเนี่ยก็เป็นก็เรียกว่าผิดกฎหมายหมดนะฮะเขาสามารถจะฟ้องได้นะฮะแต่จะได้ตามจำนวนเงินที่เขาฟ้องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขึ้นอยู่กับเคสแต่ละเคสนะฮะเหมือนกรณีของใครนะที่เป็นผู้ผู้มีผู้มีฐานะทางสังคมอ่ะที่เอาไปด่าเยอะๆแล้วเขาฟ้องอ่ะ
ใช่ค่ะ อื
ใครแล้วนะ
ม อ่า ผู้มีฐานะทางสังคม
ผู้แบบว่าผู้มี งานดีๆในสังคมแล้วไปเที่ยวจะโพสต์ด่าคนนะ
อ๋อผู้ทรงเกียรติเหรอที่แม่บอกช่วงก่อน
เออผู้ทรงเกียรติในสังคมเออข่าวใครอ่ะ
อ๋อข่าวของคุณแมทใช่ไหม
แมทพิรณีเป็นผู้ทรงเกียรติหมดเลยนะฮะ
อ๋อ อ๋อ เอา เอาละอันนั้นก็น่ากลัว
คนมีสี เป็นคนมีสี
ผู้ทรงเกียรติทั้งนั้น
เป็นผู้ทรงเกียรติ
ค่ะแม่
ทางสังคม
เออ ไม่เว้นนะ ไม่ว่าเป็นใครก็โดนฟ้องได้
ไม่ว่าจะเป็น teacher
เชื่อเหรอแม่
nurse
เชื่อบ้าง
เชอร์
ค่ะ
เชอร์โดนกันหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่ของแมทนี่ส่วนใหญ่จะเป็นเชอร์นะฮะ
หรอทำไมอ่ะ
ใช่อ่ะ
งงเนาะ
ผัวมีเมียน้อยมันก็เลย
อุ๊ย
กดเก็บกด
อ๋อ
นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นเชอร์กับ
ค่ะ
nurse นะฮะอ่ะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงนี้นะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะต้องขอขอบคุณนี่เลยนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เอ็ม จี เสริมสร้างสุขภาพบำรุงตับปรับสมดุลนะคุณผู้ชมนะฟื้นฟูเซลล์นะฮะมีสารสกัดสำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะไม่ว่าจะเป็นถั่งเช่าเห็ดหลินจือโสมเกาหลีเบต้าคูแคนกระชายดำคุณผู้ชมบำรุงสุขภาพให้ของคุณแข็งแรงนะฮะปวดเข่าปวดข้อปวดกล้ามเนื้อก็สามารถจะทาน บี เอ็ม จี ได้วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้พิเศษมาก ๆ เลยค่ะ รับไปเลย บี เอ็ม จี หนึ่ง กระปุกแถมฟรีให้อีก หนึ่ง กระปุก และคุณยังจะได้แถมอีกนะคะ กับกาแฟอีก หนึ่ง กล่องค่ะ ในราคาพิเศษเพียงแค่ สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจโทรค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หก เก้า ห้า หก ห้า แปด หรืออีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ค่ะ
อ่ะจำให้มั่นนะสามคำนะฮะ บี เอ็ม จี นะฮะช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะคุกคามต่อเนื่องใบเฟิร์นนะฮะโดนอะไรนะสาย
ค่ะ สาปแช่ง
สาบแช่งนะฮะนิ่งเฉยต่อการ
สลายม็อบ
อ้าวเหรอใบเฟิร์นไหนพิมพ์ฉัน
ค่ะ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะแม่
อ้าวเหรอคะนิ่งเฉยก็โดนสาบอ่ะช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ